The Heart of AOT ให้ใจ มั่นใจ ร่วมใจ เปิดใจ ภูมิใจ คือค่านิยมของ AOT
ท่าอากาศยานเชียงใหม่ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดฝึกซ้อมแผนฉุกเฉินและแผนความต่อเนื่องทางธุรกิจรับมือเหตุแผ่นดินไหวเตรียมพร้อมหากเกิดสถานการณ์ขึ้นจริง เมื่อวันที่ 17 มิถุนายน 2559 ท่าอากาศยานเชียงใหม่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชน ได้จัดการฝึกซ้อมเต็มรูปแบบตามแผนฉุกเฉินท่าอากาศยานเชียงใหม่ประจำปี 2559 โดยมีนาวาอากาศเอกสมัยจันทร รองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนสายงานท่าอากาศยานภูมิภาคเป็นประธาน การฝึกซ้อมเต็มรูปแบบตามแผนฉุกเฉินท่าอากาศยานเชียงใหม่ดังกล่าว จัดขึ้นตามข้อบังคับของคณะกรรมการการบินพลเรือนฉบับที่ 82 ว่าด้วยระบบการจัดการด้านนิรภัยของสนามบิน ที่กำหนดให้ต้องมีแผนฉุกเฉินพร้อมทั้งดำเนินการฝึกซ้อมเต็มรูปแบบ Full Scale Exercise อย่างน้อย 2 ปีต่อครั้ง ซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานสากลขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศ International Civil Aviation Organization ICAO ที่ประเทศไทยเป็นรัฐภาคี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อทดสอบความรวดเร็ว ถูกต้อง และความชำนาญ เกี่ยวกับขั้นตอนการปฏิบัติงาน การวางแผน การควบคุมและสั่งการในสถานการณ์ฉุกเฉิน ตลอดจนทดสอบขีดความสามารถของเครื่องมือและอุปกรณ์ เกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัย การดับเพลิงและกู้ภัย การแพทย์ ข่ายการติดต่อสื่อสาร และการประสานงาน เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้มาใช้บริการ ผู้โดยสารและสายการบิน สำหรับการฝึกซ้อมในปีนี้ ท่าอากาศยานเชียงใหม่กำหนดให้เป็นการฝึกซ้อมเต็มรูปแบบตามแผนฉุกเฉินในบทที่ 6 เรื่องภัยธรรมชาติ กรณีเหตุแผ่นดินไหว
ให้ใจ มั่นใจ ร่วมใจ เปิดใจ ภูมิใจ คือค่านิยมของ AOT Service Minded ให้บริการด้วยใจเหนือความคาด หมาย Safety and Security เป็นเลิศในมาตรฐานความปลอดภัย Teamwork รวมพลังให้เกียรติทุกความเห็น Innovation พัฒนาไม่หยุดยั้ง Integrity ยึดมั่นผลประโยชน์ ใจ มั่นใจ
นะคะ ในอาคารผู้โดยสารท่าอากาศยานเชียงใหม่และทางลงมานะคะผู้โดยสารและผู้ประสบเหตุที่อยู่ภายในก็พากันวิ่งแตกตื่นออกมานะคะ
Teamwork รวมพลังให้เกียรติทุกความเห็น
ใช่ค่ะ ค่ะ
Innovation พัฒนาไม่หยุดยั้ง
ใช่ค่ะ
Integrity ยึดมั่นผลประโยชน์
ค่ะ
องค์กร ให้ใจ มั่นใจ ร่วมใจ เปิดใจ ภูมิใจ คือค่านิยมของ AOT ร้อยดวงใจมุ่งสู่การเป็นองค์กรบริหารท่าอากาศยานชั้นนำระดับโลก The Heart of AOT The Heart of AOT ให้ใจ มั่นใจ ร่วมใจ เปิดใจ ภูมิใจ คือค่านิยมของ AOT Service Minded ให้บริการด้วยใจเหนือความคาดหมาย Safety and Security เป็นเลิศในมาตรฐานความปลอดภัย Teamwork รวมพลังให้เกียรติทุกความเห็น Innovation พัฒนาไม่หยุดยั้ง Integrity ยึดมั่นผลประโยชน์ องค์กร ให้ใจ มั่นใจ ร่วมใจ เปิดใจ ภูมิใจ คือค่านิยมของ AOT Service Minded ให้บริการด้วยใจ เหนือความคาดหมาย Safety and Security เป็นเลิศในมาตรฐานความปลอดภัย Service Minded ให้บริการด้วยใจเหนือความคาดหมาย Safety and Security เป็นเลิศในมาตรฐานความปลอดภัย Teamwork รวมพลังให้เกียรติทุกความเห็น Innovation พัฒนาไม่หยุดยั้ง Integrity ยึดมั่นผลประโยชน์องค์กร ให้ใจ มั่นใจ ร่วมใจ เปิดใจ ภูมิใจ คือค่านิยมของ AOT Service Minded ให้บริการด้วยใจเหนือความคาดหมาย Safety and Security เป็นเลิศในมาตรฐานความปลอดภัย Service Minded ให้บริการด้วยใจเหนือความคาดหมาย Safety and Security เป็นเลิศในมาตรฐานความปลอดภัย Teamwork รวมพลังให้เกียรติทุกความเห็น Innovation พัฒนาไม่หยุดยั้ง Integrity ยึดมั่นผลประโยชน์องค์กร ให้ใจ มั่นใจ ร่วมใจ เปิดใจ ภูมิใจ คือค่านิยมของ AOT Service Minded ให้บริการด้วยใจเหนือความคาดหมาย Safety and Security เป็นเลิศในมาตรฐานความปลอดภัย Service Minded ให้บริการด้วยใจ
ใจหายหมดเลย
พิธีกรก็ตกใจ
นะครับเมื่อศูนย์รักษาภัยรับแจ้งจาก
Safety and Security เป็นเลิศในมาตรฐานความปลอดภัย
อุตุนะ
Teamwork รวมพลังให้เกียรติทุกความเห็น Innovation พัฒนาไม่หยุดยั้ง Integrity ยึดมั่นผลประโยชน์องค์กร ให้ใจ
ค่ะ ตอนนี้ก็ได้รายงานให้สรุปสถานการณ์
ในเบื้องต้นเนี่ยต้องช่วยผู้ประสบภัยออกมาให้หมดนะครับออกมาให้หมด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้ง
Service Minded ให้บริการด้วยใจเหนือความคาดหมาย Security เป็นเลิศในมาตรฐาน
สำรวจทุกซอกทุกมุมแล้วนะคะตรวจสอบซ้ำแล้วว่าไม่มีผู้ประสบภัยในประเทศไทยค่ะร่วมตรวจสอบ
Service Minded ให้บริการด้วยใจเหนือความคาดหมาย Safety and Security เป็นเลิศในมาตรฐานความปลอดภัย
ได้รับเกียรติจากทุกหน่วยงานอย่างที่บอกนะคะให้การสนับสนุน
Teamwork รวมพลังให้เกียรติทุกความเห็น Innovation พัฒนาไม่หยุดยั้ง Integrity ยึดมั่นผลประโยชน์ องค์กร ให้ใจ มั่นใจ ร่วมใจ เปิดใจ ภูมิใจ คือค่านิยมของ AOT Service Minded ให้บริการด้วยใจเหนือความคาดหมาย Safety and Security เป็นเลิศในมาตรฐานความปลอดภัย Service Minded ให้บริการด้วยใจเหนือความคาดหมาย Safety and Security เป็นเลิศในมาตรฐานความปลอดภัย Teamwork รวมพลังให้เกียรติทุกความเห็น Innovation พัฒนาไม่หยุดยั้ง Integrity ยึดมั่นผลประโยชน์ องค์กร ให้ใจ มั่นใจ ร่วมใจ เปิดใจ ภูมิใจ คือค่านิยมของ AOT Service Minded ให้บริการด้วยใจเหนือความคาดหมาย Service Minded ให้บริการด้วยใจเหนือความคาดหมาย Safety and Security เป็นเลิศในมาตรฐานความปลอดภัย Teamwork รวมพลังให้เกียรติทุกความเห็น
ตอนนี้ก็จะมีการตรวจสอบสภาพความเสียหายทั้งหมดนะคะทั้งในอาคารผู้โดยสารและก็ทางวิ่งทางขับค่ะใน airside ด้วยนะคะเพื่อประเมิน
เนื่องจากในช่วงที่ผ่านมาได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวในหลายประเทศทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทย และนับวันจะทวีความรุนแรงขึ้นทุกขณะ ส่งผลกระทบต่อความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สินจำนวนมาก โดยปัจจุบันยังไม่สามารถทำนายเวลา สถานที่ และความรุนแรงของแผ่นดินไหวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ ในส่วนของประเทศไทย จึงเป็นแนวทางในการลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้น ในโอกาสเดียวกันนี้ท่าอากาศยานเชียงใหม่ได้ฝึกซ้อมแผนความต่อเนื่องทางธุรกิจ Business Continuity Plan ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบการบริหารความต่อเนื่องทางธุรกิจ ที่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนได้นำมาใช้ เพื่อให้การบริหารจัดการของทอท.สามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่อง เมื่อต้องเผชิญกับสภาวะวิกฤต จากเหตุการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติ และที่เกิดจากมนุษย์ เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ชื่อเสียงภาพลักษณ์ของทอท.และประเทศชาติ การฝึกซ้อมในวันนี้ได้รับความร่วมมือจากหลายหน่วยงาน อาทิ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดเชียงใหม่ กองบิน 41 มณฑลทหารบกที่ 33 ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือ ศูนย์ควบคุมการบินเชียงใหม่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ สถานีวัดความสั่นสะเทือน กรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สายการบิน และส่วนราชการที่ปฏิบัติงานณท่าอากาศยานเชียงใหม่ โดยกำหนดสถานการณ์เหตุแผ่นดินไหว ขนาด 6.0 ริกเตอร์ ความลึก 2 กิโลเมตรจากพื้นดิน มีจุดศูนย์กลางที่อำเภอแม่ริม เหตุแผ่นดินไหวดังกล่าวทำให้อาคารผู้โดยสารและทางวิ่งได้รับความเสียหาย มีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต เจ้าหน้าที่ได้ลำเลียงผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตออกจากตัวอาคาร รวมทั้งอพยพผู้โดยสารที่เหลือออกนอกอาคารอย่างปลอดภัย พร้อมกับกำหนดให้ใช้ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย เป็นท่าอากาศยานสำรอง โดยจะทำการเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ที่จำเป็นและผู้โดยสารไปขึ้นเครื่องที่ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงราย ภายในเวลา 7 ชั่วโมง
ครับที่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่ท่าอากาศยานเชียงใหม่นะครับ ได้รับความเสียหายนะครับ แล้วก็ไม่สามารถให้บริการอากาศยาน พาณิชย์ ชั่วคราวได้นะครับ
ครับได้ครับขณะนี้ท่าอากาศยานแม่ฟ้าหลวงเชียงรายรับทราบถึงสถานการณ์ ของท่าอากาศยานเชียงใหม่แล้วนะครับ เราจะเริ่มใช้แผน BCP ที่เคยฝึกซ้อมกันไว้นะครับ
ผลจากการฝึกซ้อมแผนฉุกเฉินครั้งนี้ จะทำให้ทุกหน่วยงานที่เข้ามาร่วมการฝึกซ้อม ทราบขั้นตอนการปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุภัยพิบัติรุนแรง ขั้นตอนการควบคุมดูแลสั่งการต่างๆ ซึ่งจะช่วยให้ทุกหน่วยงานมีความพร้อมมากขึ้น ในการเตรียมรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันในอนาคตต่อไป
ให้ใจ มั่นใจ ร่วมใจ เปิดใจ ภูมิใจ คือค่านิยมของ AOT